วันนี้ต้องจากบ้านไป ใจมันยังก้าวร้อน เห็นหน้าพ่อกับแม่ก่อนน้ำตาคลอเบาอะไร อยากอยู่ดูแลให้ท่านที่พักผ่อนแต่หน้าที่เรียกร้องต้องจากไปพ่อแม่จ๋าอย่าห่วงเลยนะลูกชายชาติไทยต้องการก็ต้องสู้ไฟเก่าที่ผูกข้อมือพ่อกับแม่ให้พรรอยดวงใจรักและห่วงใจทุกตอนเป็นกังเตือนใจให้กลับมาพลังแห่งความรักที่ผูกไว้ขอให้ลูกปลอดภัยไร้พันสัญญาว่าจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อกลับมาก่อนในวันข้างหน้า ชายแดนยังมีเสียงปืนเสียงระเบิดยังก้องภัยทหารไม่เคยได้หลับเต็มอิ่มใจต้องเฝ้าระวังไม่ห่างพื้นแต่ความเหนื่อยล้าไม่เคยทำให้ถอยแค่คิดถึงรอยยิ้มของคนข้างหลังจะปกป้องแผ่นดินไทยมั่นคงให้พี่น้องไทยทุกคนได้อุ่นใจ ตัวห่างบ้านมาไกลแต่หัวใจยังอยู่ใกล้เสมอ ไม่ต้องเป็นห่วงลูกคนนี้เลยเธอแผ่นดินนี้คือลมหายใจ แม้เหนื่อยแม้ท้อแค่ไหนจะไม่หวั่นขอแค่มีหวังว่าคนข้างหลังจะสุขสบายจะรักษาแผ่นดินนี้ไว้ด้วยชีวิตเพื่อให้คนไทยมั่นใจในความปลอดภัยผูกข้อมือด้วยใจฝากไว้ด้วยคำสัญญา ขอแค่ได้กลับมาซบไออุ่นในอ้อมกอดภารกิจเสร็จสิ้นวันไหนลูกจะรีบกลับไป เพราะแผ่นดินนี้เป็นของเราทุกคนจะขอปกป้องจนวันสุดท้าย ฝ้ายเก่าที่ผูกข้อมือพ่อกับแม่ให้พรรอยดวงใจรักและห่วงใจทุกตอนเป็นกังเตือนใจให้กลับมาพลังแห่งความรักที่ผูกไว้ขอให้ลูกปลอดภัยไร้พันสัญญาว่าจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อกลับมาก่อนในวันข้างหน้า ชายแดนยังมีเสียงปืนเสียงระเบิดยังก้องภัยทหารไม่เคยได้หลับเต็มอิ่มใจต้องเฝ้าระวังไม่ห่างพื้นแต่ความเหนื่อยล้าไม่เคยทำให้ถอยแค่คิดถึงรอยยิ้มของคนข้างหลังจะปกป้องแผ่นดินไทยมั่นคงให้พี่น้องไทยทุกคนได้อุ่นใจ ตัวห่างบ้านมาไกลแต่หัวใจยังอยู่ใกล้เสมอ ไม่ต้องเป็นห่วงลูกคนนี้เลยเธอแผ่นดินนี้คือลมหายใจ แม้เหนื่อยแม้ท้อแค่ไหนจะ ไม่หวั่นขอแค่มีหวังว่าคนข้างหลังจะสุขสบาย จะรักษาแผ่นดินนี้ไว้ด้วยชีวิต เพื่อให้คนไทยมั่นใจในความปลอดภัย ผูกข้อมือด้วยใจ ฝากไว้ด้วยคำสัญญา ขอแค่ได้กลับมาซบไออุ่นในอ้อมกอด ภารกิจเสร็จสิ้นวันไหน ลูกจะรีบกลับไป เพราะแผ่นดินนี้เป็นของเราทุกคนจะขอปกป้องจนวันสุดท้าย